ดีค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสามนะคะ เรากำลังเรียนเรื่องเรื่องเล่าจากพัทลุงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขับร้องบทเพลงที่มาจากตอนเงาะป่าซาไกค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ